สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ หวังเป็นร่มไทรให้กับครอบครัว ธุรกิจกล้วยเชิญยิ้มทิ้งให้ลูกหลาน ธุรกิจครอบครัวเชิญยิ้มหวังเป็นมรดกให้ครอบครัวค่ะ ดารานักแสดงตลกชื่อดังประจำค่ายเชิญยิ้ม เรียกว่าเป็นนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ที่อยู่ในวงการมายาวนานกับกล้วยเชิญยิ้ม ที่ผ่านการแสดงตลกมานานกว่า สี่สิบ ปี ต้องก้าวข้ามผ่านชีวิตมามากมายกว่าจะมีทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวค่ะ กล้วยเชิญยิ้มได้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองเป็นเรื่องราวชีวิตตั้งแต่จุดเริ่มต้นในชีวิตอาชีพนักแสดง กล้วยเชิญยิ้มจะเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงลิเกมาก่อนเหมือนคนอื่นๆ เพราะคุณพ่อเป็นหัวหน้าคณะลิเก ฝึกให้เขานั้นเป็นนักแสดงลิเกมาตั้งแต่อายุสิบขวบ หลังจากที่ได้เลิกเล่นที่ต่างจังหวัดก็หันมาเล่นในกรุงเทพ ตอนนั้นเด่นเด๋อเทพก็ดังมากพอสมควรเป็นตลกเชิญยิ้มรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้ จนเริ่มมีความฝันอยากเดินตามรอยพี่ๆวงการตลกเหมือนคนอื่นๆ ที่ได้เข้าไปเล่นในคาเฟ่ ซึ่งช่วงนั้นเป็นยุคทองของตลกคาเฟ่เลยก็ว่าได้ค่ะจนวันหนึ่งได้มีอาจารย์หนึ่งที่เป็นคนอยู่ในวงการตลกจากดนตรีท่านมาแอบดูกล้วยเชิญยิ้มเล่นลิเกที่ตลาดเตาปูนเขาเห็นแววในตัว หลังจากนั้นอาจารย์ท่านนี้ก็ได้ชวนไปเล่นตลกด้วยความที่ใฝ่ฝันอย่างหนึ่งเลยตกลงในทันทีรุ่งเช้าก็ไปฝึกอีก สองสาม วันก็ได้มีโอกาสไปเล่นที่คาเฟ่ ซึ่งความแตกต่างของดาราตลกสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันมาก ดาราตลกรุ่นใหม่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ต้องฝึกฝนให้มากขึ้น ฝากถึงคนที่อยากเป็นตลกรุ่นใหม่ว่าให้อดทนและหมั่นฝึกฝน หลังจากได้โอกาสไปเล่นตลกในคาเฟ่ได้สำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้เขามีชื่อเสียงได้อย่างง่ายดาย มีรายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท รายได้เยอะจนสามารถซื้อบ้านราคา สิบ ล้านในเวลาเพียง สอง ปีเท่านั้น แต่ด้วยสถานการณ์เริ่มไม่ดีทำให้ต้องอยู่บ้าน จนเขาได้รับผลกระทบเช่นกันนั่นก็คืองานหายไปหมด จนได้ห่างหายไปจากจอจนหลายๆคนก็คิดถึงส่วนสาเหตุที่ต้องหายจากจอไปนานเจ้าตัวเล่าว่าจริงแล้วไม่ได้หายไปไหนแต่ด้วยวัยที่มากขึ้นก็เลยรับงานน้อยลง เลือกรับงานที่ชอบเพราะต้องการเวลาพักผ่อนมากขึ้น จึงได้หันไปสร้างธุรกิจส่วนตัวหวังว่าจะเป็นมรดกตกทอดให้ครอบครัวรุ่นต่อไปค่ะ โดยการทำธุรกิจซอสผัดกะเพราแม้จะลองผิดลองถูกมาหลายครั้งแต่ก็ไม่ท้อและเดินหน้าสู้ต่อค่ะ เพราะความท้อเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีกำลังใจและไม่อยากจะไปต่อไม่อยากทำต่อแต่เริ่มธุรกิจด้วยงบที่น้อยเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน แล้วค่อยๆขยายธุรกิจให้เติบโตลงทุนให้มันเยอะขึ้น ทำให้มันค่อยเป็นค่อยไป สุดท้ายแล้วกล้วยเชิญยิ้มก็ทำได้สำเร็จค่ะ เขาสามารถนำพาธุรกิจของเขาเข้าสู่แฟรนไชส์ เป็นอีกหนึ่งดาราตลกชื่อดังที่พร้อมจะทำเพื่อครอบครัว หวังให้ตนเองเป็นที่พึ่งร่มโพร่มไทรของครอบครัวต่อไปนานๆ ขอชื่นชมจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากกล้วยเชิญยิ้ม และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ